ดิฉันชื่อณัฐฐา ศรีบุญนันท์นะคะ อายุ สี่สิบเก้า ปี
สวัสดีครับ ผมต้นบริลักษ์มูลคงเกตครับผมปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชนด้านเกี่ยวกับ Digital Marketing ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกมลจงนะคะ เอ่อ อายุประมาณ หกสิบ ค่ะ
ดูมาหลายที่นะคะ แต่ว่าที่นี่จะเพอร์เฟคที่สุด มี Shuttle Bus ให้ แล้วก็เป็นทำเลทองอะค่ะ ใกล้ตลาด ใกล้ศูนย์การค้า เพราะว่าถ้าออกไปนี้นิดนึงก็เจอฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วค่ะ แล้วก็มีโรงหนังอะไร มีแหล่ง entertain ใกล้ๆกันนะคะ
ผมมองว่ามันตอบโจทย์เรื่องของการอยู่อาศัยได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นตัวคลับเฮาส์ที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนส แล้วก็พื้นที่พักผ่อนที่สามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตอย่างครบถ้วนครับผม
หนึ่ง สะดวกนะคะ การเดินทางก็มีรถไฟฟ้านะ รถตู้ รถเมล์
ลูกสาวของคุณแม่นี่ทำงานอยู่โซนแถวสีลมบางรักอะค่ะ สะดวกสบายมาก เพราะว่าตอนเช้านี่คือนั่งรถ Shuttle Bus ของโครงการ แล้วก็ไปต่อ รถไฟฟ้าค่ะ
ใช้บริการทุกวันเลย แล้วก็ผมว่ามองว่ามันสะดวกสบาย แล้วก็ผมก็สามารถที่จะลดระยะเวลาในการอยู่บนท้องถนนได้ได้มากเลย
มันสะดวกคือจากที่โครงการนี้นะคะ ไปถึงคูคต แล้วก็จะมีเวลาบอกว่าไปกลับเวลาไหน
เจ้าหน้าที่ก็ดูแลดี แล้วก็มีปัญหาอะไรก็เข้ามาช่วยเหลือให้ลูกบ้านได้อยู่อย่างมีความสุขอะค่ะ
อย่างตัวโครงการก็ support เรื่องของตัว feeder ด้วยในการส่งไปยังสถานีรถไฟฟ้าไงครับผมแล้วก็สามารถไปไหนไปไหนก็ได้โดยที่แบบไม่ต้องมีรถส่วนตัวก็ก็สามารถเดินทางได้
ก็มีการ บริการที่ดีหนึ่งนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างในโครงการนี้ค่ะ
ถ้ากำลังเลือกที่จะซื้อบ้านนะคะ ขอให้แนะนำว่าให้ซื้อที่นี่เป็นช้อยแรกเลยค่ะ
ทั้งไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านเองก็รูปแบบดีไซน์สวยอยู่แล้วเออแล้วก็เรื่องของ facility อะไรทั้งหลายเนี่ยผมว่าครบครบถ้วนเลย
จะบอกกับ คนที่สนใจนะคะ ที่จะมาดูบ้าน อยากให้มีในหนึ่งในใจของคุณนะคะ ในหมู่บ้าน Britania
ก็ก็อยากเชิญทุกคนให้ให้ให้ลองมามาดูก่อนครับผม
ถ้าไม่ได้ติดโควิดป่านนี้ก็คงไม่เหลือให้ใครแล้ว มาอยู่ด้วยกันนะคะ
มาอยู่ด้วยกันนะ
มาอยู่ด้วยกันนะคะ